ใสมันต้องเสียความหอม
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้บุญธรรมนำโชคก็จะพาไปตามความฝันของน้องมีมี่นะครับ
ก็ลองปิดกระแส
สับปะรดก็แก่เกิน สับปะรดก็แก่เกินไป
เอา แก่เกินเหรอ
แก่เกิน
มันทำไมต้องแก่อะ
มันแก่มันเอาไว้นานไงแม่
เหรอโอ้
มันแก่ค่าต้นอ่ะ แกนซ้ำเบิด
เหรอ
เรื่องหวาน แม่นบ่
มันก็ดีอยู่เด้แก่นะแต่ว่าแกนมันช้ำ
ได้หรือยังคะฝันหรือยัง
ถือว่า
งวดที่แล้วแต่ว่า happy ending อยู่ อ่ะนี่
ไม่แฮปถือว่าไม่แฮป
เอาเหรอไม่ hap เหรอ
ถูกเท่าไหร่
ถือว่าไม่แฮปโอ้ย 4,000
ไม่มี ได้4,000บ่
เป็นลอตเตอรี่ที่ซื้อสองใบ
เหรอ
โอ้โหโอ้โห
คุ้มเลยเหรอ ถูกลอตเตอรี่เหรอ
เหมือนที่หนูลงเฟซนั่นแหละ
เน้นถูกในเฟซน่ะหนูถูกหวยมา แต่ก็ไม่เยอะนะลูกนะ
ไม่เยอะ
เออ
เอาน้ำข้าวปันสองแก้วครับ
มะพร้าวหมดแล้วค่ะส้มก็หมดแล้วค่ะ
ไอตัวที่ซื้อเยอะไม่ได้เหรอ
ไปย้อนดูเด้อ
ว่า
ไปย้อนดูในเฟซเด้อที่หนูลงความฝันนะ
อืม
มันไปเขาเลขอะไรนะ เลขที่เขานั่งรถเลขที่ว่านั่งรถนะ
อ๋อที่ว่ารถของ
ที่ว่านั่งรถใหญ่รถพ่วงนะ
เออเออ
ก็จะมาฝันเกินไปฝันร้ายเกินไป
จ้ะ
ฝันเวอร์
ไม่
ฝันมาได้จังไหนสี่อย่างหาอย่างติดติดกัน
เอองวดนี้มิมีบอกว่าฝันหลายที่แรกบอกว่าสามอย่างแล้วมีอีกเหรอแม่ไม่ได้มาเหรอ
ฝันเยอะ ฝันอีกนะ วันที่หวยออกก็ฝันอีกนะ
เอาแม่ไม่ได้มาแล้ววันที่สี่ไอ้งวดไอ้
ไม่วันที่
วันที่สี่อะ
1แม่ก็ไม่ได้มา ฝันบอมันฝันเหมือนที่เลขออกเลยมือเศร้าน่ะ
เอาบอก อืม
ถ้าว่าจะพ้องว่าโอ้ยเป็นอย่างคือต้องมาฝันหลักหนึ่ง
อืม
แต่ว่ามันก็เข้าหลักอะไรล่ะมันก็เข้าศูนย์ล่อง
อื
ล่างอยู่ดิ
ม
ที่ว่าเราขึ้นให้น่ะ
ค่ะ
ศูนย์ล่าง
อืม
แล้วก็บนมี7มี1
แต่ศูนย์เข้าใช่ไหม
แล้วก็ 9ศูนย์เข้า แต่ว่า ไม่ชอบศูนย์นะ
อ๋อไม่ชอบ
ไม่ชอบ ลอตเตอรี่ที่ถูกนะไม่ตั้งใจซื้อนะ
ฮะ
แต่ไปซื้อ14ว่าไหมน่ะ17 12 13 14 15 16 17ที่วิ่งหาซื้อลอตเตอรี่นะแต่ว่า 14นะไม่มีความหมายน่ะ14บ่มีหรอกมันไปมี14
ที่ชอบ
140มันมีศูนย์ท้าย
อืม
แล้วตัวเองก็ขายของวันนั้นก็คือขายของไม่ได้หยุด นะวันที่1วันหันแล้วก็ไปส่งน้ำให้ลูกค้าในตลาดแล้วไปเห็นลอตเตอรี่ 14 14ท้ายบ่มีบ่
ค่ะ ค่ะ
บ่มี14 0มาสั่น เอานี่ละสองใบเป้า
ไม่ได้ตั้งใจจะซื้อ40นะคะ จะเอา 14 ว่างั้นเถอะ
ไม่ได้ตั้งใจ ว่าเลขออกโอ้ยเลขผีบาทผีบอก4004บ่รู้ว่าเจ้าของถือ จนว่า
คนที่ถูกมีสองเด้งนะลูก4004เขากลับไปกลับมาเขาได้สองเด้งกันหมดเลยนะ
ใช่ไม่ได้คิดว่าจะซื้อด้วยแล้วก็บ่ได้มากเลขนี่พร้อมมันเป็นความฝันสั้นๆน่ะ
ค่ะ
ฝันว่านั่ง รถพ่วงอ่ะ18 ล้ออ่ะนั่งไปซื้อของซื้ออย่างสักอย่างเนี่ยแล้วก็ลงจากรถแล้วก็ไปซื้อของเสร็จแล้วก็ขึ้นรถแล้วก็ตื่นแค่นั้น
ค่ะ อืม อืม
ไม่ได้ฝันยาวมันแบบไปร้านทองไปนู่นนี่นั่นอ่ะไอ้พวกนั้นเป็นหลัก17 10มันเป็นเลขตัวเดียวกันหมดเลยทั้งหมดในความฝันยกเว้นรถมอเตอร์ไซค์รถ18
อืม อืม
ล้อ แต่คนก็บอกอยู่นะว่าหวยไม่ล็อกเป็นไปไม่ได้ ล็อกว่าล็อกบ่รู้แต่ออกมาแต่ยัง0 0 4 4 0แบบนี้
แม่ก็แบบนี้ แต่ว่าตรงนี้คนถึงหาเยอะทุกคนนะ
ธรรมดาหวยมันทุกคนต้องมีถูก
เออ
00 ถึง 99มันต้องมีคนถูกแน่
ค่ะ
แล้วหวยหนูอ่ะงวดเนี่ยไปตรงกับน้องเพชรก้าเพชรก้าก็ยังไม่เข้าเหมือนกัน
งวดไหน
งวดเนี้ย
อ้าวหนูได้มาแล้วเหรอ
เพชรก้า 7 74กับ78งวดเมื่อกี้วันที่ 1น่ะ
อ๋อเมื่อกี้ใช่ไหม
ก็จะว่าโอ้ยมั่นใจค่ะสิก็มั่นใจค่ะแท้7ไหม ว่าจะไม่เล่นแล้วเด้แต่ก็ยังดีที่หมดไม่เยอะ
ค่ะ
หมดไปแค่เท่าไหร่นี่4,000 กว่าบาท เอาลอตเตอรี่ไปจ่ายก็เหลืออยู่2,000 กว่าบาท2,600
จ้ะ
ได้แล้วล่ะโอ้ ฝันเยอะเกินเพื่อลังเลหวยแต่เนาะ ก็เลยไม่ซื้อเยอะด้วยกันซื้อแค่ตัวละ100คูณ100
ค่ะ
2เจ้าแค่นั้นพอ
อืม
อะไรไม่มีสับปะรด
ได้
20อ่ะ
เอาวันนี้เลขสูตรเด้งวันนี้ลูก
วันก็นั่งคุยกับเจ๊ว่าอยู่เลยนั่งย่อนเบิ่งสถิติ
ว่า กาแฟให้แม่
เอ๊ะงวดนี้เบิ่งเด้อมันสิมาศูนย์ กับเลขคู่ต่ำสุดกับสูงสุดอีกเบิ่งเด้อ
สถิตินะบ่
เนี่ย หนูย้อนกลับไป5 ปี 6 ปีเลยนะ
ค่ะ
ถ้าเบิ่งแล้วคนอาจจะมาออกเลข89ล่างอีกนะ
อืม
ความฝันอันก่อนพูดอ่ะที่ว่าเลขออกว่า
อ๋อ
เลขอันออก 89ล่างกับอันตองซองบน
อันเก่า
ก็เลยน่ากลัวอยู่นะ89แล้วไปย้อนด้วยสถิติมันจะมีแค่13 30 89 ไปย้อนดูเด้อ
อืม
ไปย้อนดูนะ
ค่ะ
สถิติวันที่16พฤศจิกาไล่เลยตั้งแต่61 60 59 50 58 57ไล่ไปเลย ไปย้อนดูมันจะมีหวยไม่กี่ตัวเลยมีแค่นี้
ค่ะ
มันจะมีแค่3คู่ แล้วคุณจะตัดสินใจในการซื้อหวยงวดนี้ถูกเลย
ใช่ไหม
ถามว่าหลักสามยังหนาสามหนามากแน่ๆแต่ว่าสิจะเอายังใส่สามแต่อาจจะเป็นเลขพศอยู่ด้วย
เลขพศ อาจจะมา
อาจจะอั้นด้วย
อาจจะมาอาจจะอันใช่ไหมคะ
อั้นแน่ๆแหละหนูว่า63 64
63 64น่าจะมาใช่ไหม
เลขพศอ่ะ
งวดที่แล้วหนูก็บอกอยู่นะ63 64เนี่ย
ก็จังว่าน่ากลัวคือมันเป็นเลขพศอ่ะ
ค่ะ ฝันไม่ฝันยังไม่ฝันเหรอ
ยังค่ะ ที่พูดเนี่ยคือเลขสถิตินะไม่ใช่เกี่ยวกับความฝันเด้อ
จ้ะเข้าใจอยู่
สถิติ
อันนี้พูดสถิติ63 64 กลับเลยก็ได้นะคะไม่มีอะไรแล้ว
สถิติ ศูนย์อาจจะยังค้างอยู่นะอาจจะขึ้นบน
00คิดว่าน่า
03
จะค้างเหรอ
03 06บนนะ
03 06บนมีมี่บอกว่าน่าจะค้างอยู่นะคะ
ยังจะค้างอยู่
ต้องมีนะวันนี้คิดว่าใช่ไหมลูก
มันต้องมี มันต้องมาแน่ๆบน เพราะบนยังศูนย์จัง3ตัวเนี่ย
เออก็มีก็ไปที่ไหนนะวันก่อนเขาบอกว่า อ๋อคุณป้านำคุณบอกว่าคุณเห็น04 40เนาะ เขาบอกว่างวดนี้05น่าจะมา เขาบอกก็ถูกไอ้0440นั่นแหละ
ถ้าว่าเลขจับคู่งวดนี้มันก็จะมี03
ค่ะ
แล้วก็จะมี6มี9แล้วก็มี2
03
มี0มี3 มี 6มี 9มี2
มี0 มี 3 มี0มี3มี6มี9มี2มี0มี3มี6มี9มี2
อันนี้คือเลขจับคู่
งวดนี้เหรือลูก
จับเอง เราจะไปจับเอา
ค่ะ
แล้วแต่ดวง
อันนี้เดี๋ยวซื้อ ไม่เยอะใช่ไหม
เป็นเลขนำโชคครับ
เพราะปกติน้องก็จะให้อย่างเงี้ยตลอดให้ไปจับคู่เอาเลขสถิติเลขจับคู่ไปก่อน
ทุกครั้งก็ให้ตลอดนะให้ตัวนี้ก่อน
ใช่ ใช่เราจะให้ไปก่อน ให้คุณไปคิดดูก่อนว่างวดเนี้ยตัวไหนมันน่าจะเข้า
ค่ะ
อย่างสมมติคุณชอบศูนย์เนี่ยคุณก็เลือกเอาว่าคุณจะเอา08กับอะไร บางทีอาจจะมีลดแต้มลงแต้ม
อือฮึ
มันสองงวดเนี่ย ยอมรับไว้แค่อย่างละแต้มเองไม่เข้าใจ
ค่ะ ทุกงวดก็ให้อย่างนี้ตลอดนะลูกเนาะให้สี่ตัวมาก่อนเนาะ
ไม่ติด5ตัว
ห้าตัวห้าตัว เดี๋ยวตัวไหนนะพูดมาดิ
0 3
0 3
9 6
9 6 0
แล้วก็ 2
0 3 9 6แล้วก็2นะคะท่านผู้ชม
หวยจับคู่ จับคู่กันเอา
ให้แนวทางมาก่อนนี่บอกว่าให้ไปจับคู่
ใช่
ไว้ก่อนแต่ยัง
แต่ส่วนมากเลยนะมันจะเข้าบน
อ๋อส่วนมากเข้าบน
เลขพวกเนี้ยเลขจับคู่เนี่ยส่วนมากเลยนะจะเข้าบน
ค่ะ
น้อยมากจะเข้าล่าง
อือฮึ
แต่เลขสถิติน่าสนใจ มีอะไรมั่งมี
03
03
69แล้วก็2
69 เดี๋ยว ไอ้เลขอะไรที่ว่าอันนั้นเลขพศเนี่ย64 63อ่ะ
ก็เนี่ยแหละมันเป็นเลขจับคู่มันอาจจะเข้าก็ได้63
เหรอ
62 แต่ว่าตั้งแต่ดูมาเนี่ย มันยังไม่เคยที่จะแบบออก64 65ล่วงหน้าอย่างเงี้ยยังไม่เคยมีนะ
มีบ่เคยออกบ่
มีแต่เลขออกแบบพศถอยหลัง
อ๋อมันจะออกย้อนกลับมาเนาะ
บ่อยนะออกบ่อยนะมันจะชอบออกแบบ
อืม
62อย่างเงี้ย
อืม
งวดเนี้ย
62 63นี้ขึ้น 64งี้เหรอ
ใช่ ก็น่าจะอยู่นะ6เป็น9อีกแหละ แต่9ก็ไม่แน่ เพราะว่าย้อนดูสถิติงวดที่แล้วอ่ะ มันออกครบหมดแหละ
จ้ะ
เลขต่ำมันจะเหลือแต่เลขศูนย์ล่าง เลขสูงล่างก็จะมี89กับ69 6อาจจะเพิ่มมาแต้มหนึ่งเป็น7อาจจะเป็น 97
ดวงงวดนี้หนูอาจจะมาอีกนะเพราะว่างวดเมื่อกี้หนูไม่ได้บอกว่าจะซื้อแต่หนูได้หาร140หนูก็เลยได้ใช่ไหม
เหมือน หนูขายของด้วยแหละเหมือนที่หนูบอกแม่ตลอดแหละ
ฮะ อ่า
ให้เลือกเอาอย่าง
อ่า
แต่ตังว่าอะโวคาโดลงเป็นสิบสิบโลอ่ะมันหยุดไม่ได้อ่ะเพราะของมันจะเสียหาย
ค่ะ อ่า ค่ะ
ก็เลยก็ต้องเปิด
ค่ะ
การแล้วเหรอกูไม่ถูกหวยแล้วแหละเนี่ยขายของเนี่ยแล้วขายดีด้วย
เอาเหรออ๋อถ้าขายของดีหนู
แล้วขายดีด้วยอ่ะ
หวยเหรอ โอ้ยยังสั่นอย่างนี้เลยมันขายดี
จ้างพนักงานพร้อมมือน่ะ ก็เลยอ๋อกูสิพูดมาถือหวยหลักขายของดีมือนี้ พนักงาน
แม่นบ่
พนักงานเอ้ยก็ไม่แน่นะมึงว่ะ
เอาเหรอ
นั่งอ้วนๆที่มานั่งหลังก็ไม่แน่นะ
จ้ะ
ก็เลยไม่รู้สิถ้ามันฉันขายหวยอ่ะ2 งวดแล้วนะ
อืม
ฉันขายของแล้วฉันไม่ถูกหวยเลยฉวดเฉียดแค่แต้มเดียว
อืม อืม
งวดก่อนกะ
แสดงว่าดวงแล้วมีงวดเมื่อกี้นี่
งวดบางหันกะซื้ออีหยังล่ะ มันออกอะไรเนาะ15บอกหนูซื้อ16
ค่ะ
งวดนี้ตามมาเพิ่มมาแต้มหนึ่งซื้อ 14 17 ออกมา40ลดหนึ่งไปแต่โอ๊ยตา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 ยจะออกแบบนี้ตาย
อืม อืม โอ้ <laughs> ข้างหน้า
แล่น้ำเหล็กกับว่าท่านแล้วพี่น้องเอ้ยแบบนี้
ข้างหน้ารถไปแต้มหนึ่ง
คือสิฮัดเด่นร้อยตัวเดียวน้ำเขาแล้วล่ะ
วิ่งเลยเนาะ
ได้ยินบอกแต่เขาให้ลดแต้มลงแต้มตัวเองมันก็รัก
เออ ไม่
เพื่อน
คือเป็นคนที่แบบ เบิงเลขความฝันเป็นหลักไงแม่แต่ว่าเหมือนที่หนูบอกล่ะว่าไม่เคยฝันเยอะขนาดเนี้ย4
ใช่ไหม
เรื่อง5 เรื่องติดติดกันเลยอ่ะ
สี่ หนังฉายสี่เรื่องเลยความฝันใช่ไหม
เออ ไม่บ่ขามคืนเลยอ่ะ
อืม
ฝันได้ยังไงฝันบ้าฝันบอ
จ้ะ วันนี้ฝันอย่าลืมบอกนะ
ได้
รอบนี้จะมา
ทีนี้ก็จะเอาฝันแรกกับฝันสองทีเนี้ย
อ่าเหรอ
จับจุดแหละ
จับจุดเอาแค่ฝันแรกฝันสอง
จับจุดแล้ว อีฝันรอบสองก็คือ40กับ44อีวันนางรถถ้าคนในเฟซอ่ะจะเห็นนะคะว่าหนูลงอยู่
อ๋อ จ้ะ ค่ะ
หนูจะลงเป็นแบบกระดาษลงไปเลยด้วยไม่ได้จดด้วย
อ่ะ
จะลงไปเลยแต่ว่าเฮาน่ะว่าเด็กไม่ชอบ
บอก
<laughs> ฉันไม่ชอบศูนย์
อามิมี่บอกเฟซแฟนคลับหน่อยเขาจะได้ตาม
ต้นตาลผลไม้สดปั่นค่ะ
สำหรับใครที่อยากติดตามน้องมิมี่นะคะ ถ้าเจ๊ตังไม่มานะคะ มาไม่ทัน ไม่ใช่ไม่มา
โชว์รูปโปรไฟล์นะ ใครจะแบบเป็นรูปโปรไฟล์รูปดอกไม้รูปการ์ตูนไม่รับนะคะ
ค่ะ
เพราะว่ามันมีการคอม
ท่านผู้ชมก็น้องมิมี่ก็ให้เลขนำโชค
โดนมาเยอะเหมือนกัน
กับท่านผู้ชมไปนะครับ ท่านผู้ชมก็จดไว้เป็นแนวทางนะครับ ในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน
ขอบคุณมากลูก
ค่ะ
ขอให้โชคดีเด้อเหมือนงวดเมื่อกี้
2563 ขอให้ท่านผู้ชมประสบแต่ความ
งวดเมื่อกี้หาซื้อ 14 แต่ได้14
โชคดีตลอดปีและตลอดไปนะครับ
งวดนี้ถ้าเกิดซื้อตัวไหนก็ขอให้เป็นจังโชคลาภ
ไม่ยังว่า
ขอบคุณทุกการติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บุญธรรมนำโชคด้วยนะครับ
ถ้าบ่อยู่มาหันเครื่องที่สิออก 14 น่าสิได้ จะลองมาขายของตัวนี้เงินตัวนี้
สวัสดีครับ
ได้เงินเยอะเหรอวันนั้นอ่ะ
มิมี่สวัสดีครับมิมี่
สวัสดีค่ะ